มันแทนที่สิแน่นนะมันสิกระเด็นกระดอนมันสิฟูขึ้นนะครับ
มันสิกระเด็นขึ้นมาซ้ำนะเนาะพ่อเฒ่าเอาเอ็ดเมื่อวานนี่นะ
มันสิ แค่นี้ก่อนก็ได้นึกสัก 2-3 บาทก่อนเอาให้มันลงก่อนแต่ทีนี้ คำนวณยังไง จับนี่ครับจับ3 นิ้วเนี่ยนะครับดึง ถ้าเขาอยู่2 นิ้วนี่มันสิพอดีแล้วครับเนี่ย
จ้ะ
นี่ดึงจับแบบนี้ นี่เมื่อกี้ผมกระแทกแค่ 2-3 เทืองเนาะ
ค่ะ
บางคนพอรวมสิแล้วปั๊บจำทีครับตบตบตบ
โอ้เมื่อวานนี่
โอ้
ตบ
ย
เป็น 10เป็น 20 ก็มี
ตบตบ ตบตบตบหนึ่งเปลืองแรงงานสองเปลืองเวลา
อะไร
สามไม่ได้ทำให้ก้อนดีขึ้นเลย
อื
ไม่มีประโยชน์เลย
แม่นแม่น
ม
กระแทกเท่าใดแห่งดอนขึ้น
นะครับ ใช่ครับ
อืม
ดอนขึ้นแล้วบางคนนี่กระแทกไปน้ำคุยไปน้ำ
อืม
โลกนิทานจบเรื่องหนึ่งเลยยังบ่แล้วอยู่เนี่ย มันเผลอไงใช่ไหมจิตมันไม่ได้อยู่กับก้อนนี่เนาะทีนี้ ถ้ากำเบิ้งปั๊บ ถ้าคนชำนาญกำบางทีถ้าผมเนี่ยจะรู้เลยว่าต้องใส่อีกประมาณกำนึงนี่ครับ2
เอาสองนิ้วเนาะ
นิ้วอ่ะ2 นิ้ว แต่ถ้าคนยังไม่ชำนาญเพิ่นสิมาหูตอนพี่ได้บัดเนี่ยแต่ย่ายผมขอคอขวดกับจุกมันนิดนึง คู่หนึ่งมาคู่หนึ่ง
เอามาสิ
จะได้รับนั่นมัน
<coughs> เอาคออันนี้เขาเรียกคอ
อันเดิมเนี่ย
ไปนั่งตรงโน้นน้องเดียนี่นั่งตรงโน้นค่ะ
อันนี้เขาเรียกฝาปิด อันนี้ข้อเนี่ย
ไป
อันนี้จุกอันปิด อันนี้ซี่ครับอันนี้ถ้าสมมติยังไม่ทำเยอะยังไม่ชำนาญเนี่ย กำทำนี่ยังบ่รู้ด้วยเนี่ยเพิ่นก็สิเอาข้อมาใช้ซะก่อนแล้วป่ะเนี่ย เห็นบ่ครับ ใช้ข้อเสร็จปั๊บ ผู้ด่าเหลือป่ะเนี่ย
เอาเอ็ดเป็น
นะครับ ทีนี้ เอาอันนี้ให้รู้เลยว่านี่มันบ่พอเนาะผมสิใส่เติมให้เบิ่งบัด
เจอใหม่แล้ว
เจ้าสิต้องเฮ็ดประมาณ10ก้อน5ก้อน10ก้อนพุ่นละจังสิแบบกำเป๊ะได้พอดีแหละต่อไปเนาะ ถ้าเฮารู้แล้ว บัดนี้มันสิมาแน่นตอนไหนครับนี่แค่2-3 บาทมันสิมาแน่นตอนรวบคอ รวบคอแล้วก็บ่ต้องกดครับกดลงไปเฮ็ดนึงปั๊บ1ปั๊บ2ปั๊บ3
แม่น
นั่งลงค่ะนั่งลง
พอดีทีนี้มันสิแน่นบัดนี้แน่นแน่นลำดับที่2มันสิมาแน่นตอนดึงเขาเรียกเข้าคอขวดเนาะเข้าคอขวด
ประมาณเอา
เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นโค้งสิได้ยายเนี่ยมันบ่ได้ตรงเลยมันน่าสิมันบาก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 เนาะ เขาแบ่งเป็นสี่มุมสี่ทิศเขา ดึงสี่เทือเท่านั้นไม่ต้องไปดึงหลาย แต่ดึงหลายเทือคือว่าเว้านิทานสามจบก็ยังบ่แล้วอยู่ ดึงขึ้นมาสินะครับ จับหนึ่งสอง เวลาดึงเนี่ยถ้าเขาสิไปพับไปทางนี้นี่เขาบ่ดึงไปสี่ก้อนได้ครับ ดึงเข้ามาหาเจ้าของมันเพราะหยังครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ย โค้งเนี่ย มันเป็นโค้งสิเนี่ยเนาะ คันเขาดึงไปสิเลยเนี่ยมันสิฝืนกัน
อืม
นะครับ ดึงเข้ามาหาเจ้าของ
ดึงเจ้าของก่อนเนาะ
ครับ ดึงเข้ามาหาเจ้าของ ดึงเข้ามาหาเจ้าของซะก่อนนี่ความแหนมพับลงปั๊บ เอานิ้วโป้งทอกไว้หมุนกลับด้าน ดึงตรงข้ามเลยครับ ถ้าว่าดึงตรงข้ามข้อมันสีเบี้ยวแบบนี้มันสิไปเอียงอยู่มุมใดมุมหนึ่งมันสิบ่กึ่งกลางครับ
โอ้เด็กลางอันมันก็เบี้ยวลางอันก็เบี้ยวเด้
ดึงพุ่นครับพี่หมุนไปปั๊บมันสิเหลือสองด้านเนาะ ถ้าเขาดึงกลับมันสิแน่นครับเห็นบ่นี่ได้เห็นเนาะดึงปั๊บ เหลือด้านที่สี่ด้านสุดท้าย ดึงปั๊บ สังเกตเบิ่งบ่ได้ใส่แห้งแบบไหนเด้ครับถ้าเฮาเฮ็ดถือทักษะมันเนาะมัน กระจังกระเจียวกระจังกระเจียว
คุมเพชรเลยเหรอว่า
กลุ่มเพราะว่าดึงเฮาดึงสวนกับบาร์พ่อเนาะ ปิดปั๊บ
นี่ก็จะเอา
ที่นี่
จะบ่ได้ปึ๊บปับ
ลำดับที่3ลำดับที่3ที่เช็คว่าก้อนเจ้าของ พอดีงามบ่เนี่ย ดึงลงไปแล้วเนี่ย ขอบถุงเนี่ยมันเสียหายุอยู่นี่ หายุบานี่ครับมองโค้ง
อันนี้จนสุดบ่ได้มีหันไป
ถ้าใส่หลายไปเฮาดึงลงไปมันก็สิบ่เห็นว่าพลาสติกเนาะมันสิไปล้น ถ้าเฮาใส่ตั้มไปบานี่มันก็สิตกเตะๆไปพี่เนาะ อันนี้ยายจับเบิ่งดูบ่นี่ จับเบิ่งดูจับกับอันนี้จับเบิ่งดู อันใดเป็นตาเอาโอ้ยอย่าให้มันลด อันใดเป็นตาเอา แน่คือว่าตัวนี้เป็นเตา นั่น นั่นหลวมจ้ะนี่อันนี้เอาเบิ้งอันนี้หลวมนี่ยายนี่หลวม อันนี้เป็นเตานี่ เป็นเตาคือคนเฮ็ดล่ะยายน่ะ ให้ยายนี่จับสักก่อนนะยายกะท้อน
เฮาก็กระแทกหลายโพดก็มัน
อย่าเสียแห้งเมื่อยแบบนั้นครับ มันเหนื่อยเปล่าเสียเวลาเสียแรงงาน ไม่สนใจว่าแบบอย่างเงี้ย
อันนี้ตัวนี้แข็ง
แข็ง อ่อนมันแล้ว อันนี้บ่ได้ เอาจับไปแล้วก็ไปตั้งไว้ทั้งพุ่นเฮ็ดละเปรียบเทียบเบิ้งกับอันนี้เดี๋ยว เอาย่าจับไป